บอกนะว่าข่าวแรกของเราในวันนี้อยากให้คุณผู้ชมนะคะลองจินตนาการดูถ้าหากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณ
ครับ
แล้วมีหนุ่มหล่อส่งยิ้มหวานๆมาดีดกีตาร์ร้องเพลงให้หน้าบ้านเราเนี่ย
อุ้ย
จะเป็นยังไง
ฟังแล้วเขิน
เอ้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูบางส่วนกันนี่ไงหนุ่มคนที่ว่านี้คือ
โตโน่นั่นเอง
จ้า
นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเขาร้องเพลง
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปคน ใครควรมากมายไม่เจอ คำตอบ
เพราะอะไร
นี่
อ่าไม่ใช่คำถามแต่อย่างใดแต่คือชื่อเพลงที่พี่โน่เขาร้องเพลงนี้ให้กับน้องณิชาร้องที่หน้าบ้านเลยนะเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะครบ
ครับผมก็ เป็นชื่อเพลง ครับผม
ยี่สิบหก ปีค่ะเจ้าตัวนะก็โพสต์เลยแล้วก็บอกว่าน่ารักเท่าโลกคุณแหล่งพลังงานของ